ของโรงพยาบาลศัลย์ชื่อดังโต้ตอบต้อมรัชนี ลั่นทำตัวเองทั้งนั้น หลังจากที่ต้อมรัชนีนักแสดงรุ่นใหญ่ออกมาฟาดยับ ถึงโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดัง ซึ่งเธอบอกว่าไม่ทำตามสัญญา ปลูกผมผมก็ไม่ขึ้น เจ็บตัวฟรี แถมยังทำภาพลักษณ์ที่สร้างมา 30 กว่าปีเสีย จากนั้นไม่นานปิ่นเลอลักษณ์เจ้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้ตั้งโต๊ะแถลงด่วน โต้กับต้อมรัชนี ถึงกรณีดังกล่าว พร้อมทั้งแฉกลับว่าหลังศัลยกรรมสวยมากชอบมาก แต่ไปออกรายการร้องไห้ทำให้องค์กรเสียชื่อ โดยปิ่นเจ้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์โชว์หลักฐานยืนยันว่ามีสัญญาเหมือนกัน2ฉบับ หากไม่เหมือนกันก็ให้เอาเอกสารสัญญามาให้ตนดูได้ ย้ำชัดเป็นสัญญารีวิวไม่ใช่สัญญาพรีเซนเตอร์นอกจากนี้ยังเผยรู้สึกเหนื่อย เพราะต้อมไม่ยอมจบ พาดพิงโรงพยาบาลจนได้รับความเสื่อมเสีย ปิ่นเลอลักษณ์บอกในมุมของตนว่าไม่อยากเป็นคนต่อสู้กับใคร แต่เขาไม่จบเลย รู้สึกว่าเขาไม่จบ ประเด็นมันก็เริ่ม protect ตัวเอง จึงยิ่งทำให้เราเสียชื่อเสียงไปอีก อย่างประเด็นแรกที่เขาบอกว่าสัญญาไม่ตรงกับเรา ซึ่งสัญญาทุกอย่างมาตรฐานของเรา เราเปิดมาขนาดนี้ 20 กว่าปี สัญญาเราเป็นคู่ฉบับคุณต้อมเซ็นทุกหน้า เราเซ็นทุกหน้า ก่อนเซ็นก็ต้องอ่าน ฉะนั้นคู่ฉบับต้องตรงกันค่ะ ถ้าไม่ตรงกันช่วยเอามาให้เราหน่อยว่าอันไหนไม่ตรงกัน เพราะคนอื่นเขาจะมองว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า คือประเด็นนี้สัญญาไม่มีคำว่าไม่ตรงนะคะแล้วเรื่องความเป็นพรีเซนเตอร์ เขาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่สัญญารีวิว แต่อยากบอกว่าเอกสารมันเห็นชัดค่ะ ยืนยันได้ด้วยเอกสารจะเป็นแคปชั่นโชว์ก็ได้ค่ะ สัญญาว่าเป็นสัญญารีวิวชัดเจน แต่เมื่อคุณสวยลงตัวแล้ว ก็ต้องเป็นตัวแทนให้เราโปรโมท ซึ่งทั่วไปจะเป็นแบบนี้ว่าสัญญารวมแล้วกี่ปี มันไม่ใช่สัญญาหลักพรีเซนเตอร์ เป็นสัญญารีวิวและหัวข้อสัญญาถ้ากลับไปอ่านจะเขียนชัดเจนว่าสัญญาตาม step ของโรงพยาบาลเลย มีก่อนทำหลังทำ ซึ่งหลังทำทันทีมันคือเงื่อนไขอยู่แล้ว ซึ่งหัวข้อนั้นก็ cover อยู่นะคะ นี่คือเรื่องเซนเตอร์ ซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาไม่ได้รีวิว แต่หัวข้อที่เซ็นคือสัญญารีวิวชัดเจน แล้วบอกว่าคุยกับเราว่าเป็นพรีเซนเตอร์ เราต้องจ่ายตังเขาของโรงพยาบาลเลอลักษณ์เราทำมานาน เรื่องดารามาทำศัลยกรรมแล้วรีวิว ปกติเราจะทำให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุด แต่จะไม่เคยมีค่าตอบแทนใดๆอยู่แล้ว หลักการของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นการที่เขาบอกว่าเขาคุยกับเราเรื่อง เราต้องจ่ายค่าตอบแทนเขา บอกเลยว่าไม่มีการคุยเลย มีแต่เขาอยากทำกับเรา เพราะรู้ว่าผลงานของคุณหมอโรงพยาบาลเลอลักษณ์ผลงานดี เขาอยากทำให้เราจริงๆ ไม่เคยมีเงื่อนไขในการคุยกับเรา แล้วว่าเราจะไปจ่ายตังค์ให้เขา เราไปขอร้องเขาว่าอย่าให้เสียตังค์เลย ไม่มีประเด็นนี้เลยค่ะปิ่นเลอลักษณ์เล่าอีกว่า เคยโทรหาครั้งสุดท้ายตอนออกรายการคุยแซ่บโชว์แล้วร้องไห้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นบอกสวยมากชอบมาก สาเหตุที่ออกมาชี้แจงเพราะรู้สึกว่ามันไม่จบ แล้วเหตุผลเริ่มออกห่างจากความเป็นจริงไปมากขึ้นอีก ซึ่งทำให้เราเสียชื่อก็เลยออกมาชี้แจง เราเคยโทรหาเขาค่ะ เขาบอกออกรายการคุยแซบโชว์และไปร้องไห้ ซึ่งเขาก็ยังมารีวิวกับเรา ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วบอกว่าสวยมาก หนูชอบมาก ทุกอย่างดีมาก แล้วไปร้องไห้ เราก็เลยโทรไปหาติดต่อครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแฟนเขาเป็นคนรับ นั่นแหละ เขาพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราโทรไปถามว่าทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ เราก็ยังรักกันดี ยังดีๆกันอยู่ เขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็คุยกับเขาดีๆ ว่าออกข่าวแบบนี้เราเสียชื่อนะคะ นั่นคือครั้งสุดท้าย เขาบอกว่าเขาเสียหายจากการไม่ได้งานรีวิว เราก็บอกว่าโรงพยาบาลจะเสียหายหนักกว่านั้น เขาบอกว่าเขาเสียหายไป2งาน แต่ไม่ได้เป็นการขอยกเลิกสัญญานะคะ เป็นการขอเลื่อนเฉยๆ เขาไม่ได้โดนยกเลิก นั่นคือครั้งสุดท้ายที่พยายามคุยแล้ว แล้วจะให้เราทำยังไงกับเขาอีกคะปิ่นเลอลักษณ์พูดต่ออีกว่า เขาต้องการคำขอโทษจริงหรือเปล่า คำขอโทษของเรา คำขอโทษที่เคยบอกเสมอว่ามันไม่ได้ยากหรอก แต่เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะขอโทษเขาตรงไหนอย่างไง เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดหลักเกณฑ์ หลักการใดๆเลย และในส่วนของคลิปปิ่นเลอลักษณ์บอกว่าลบไปแล้ว1คลิป เราบอกน้องๆให้ลบ ในคลิปที่อยู่ในห้องผ่าตัดที่เสร็จทันที เรายังบอกกับการตลาดว่าให้ลบคลิปนี้ออกนะ ให้รีบลบเลย อะไรที่เราไม่เห็นด้วย มันไม่สวยก็ให้ลบ แล้วคลิปนั้นก็ไม่ได้มีคนดูอะไรเยอะ ส่วนคลิปที่ปรากฏขึ้นบนใน TikTok เราด้วยซ้ำไปนั้นก็เป็นคลิปที่ขึ้นห้องพักแล้ว ซึ่งหลังจากการทำทันที ซึ่งการรีวิวจะเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นธรรมดา ถามว่ามีการแจ้งก่อนไหม จะนำภาพไปเผยแพร่ มันจบที่สัญญาค่ะ สัญญาหัวข้อที่2ระบุชัดเจน อ่านสัญญาที่ระบุว่า ตั้งแต่วันที่ทำสัญญา ผู้ให้สัญญาต้อม ยินดีให้ผู้รับสัญญาโรงพยาบาลเลอลักษณ์ บันทึกวิดีโอภาพนิ่ง ข้อความเสียง ไลฟ์สด ทั้งก่อนทำและหลังทำ ก่อนหน้าขณะทำ และหลังทำ เพื่อใช้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ผลงานหัตถการ ผลงานของผู้ให้สัญญา เพื่อสื่อถึงการบริการของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเฉพาะ รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการบริการที่ดี และมาตรฐานต่างๆ ความปลอดภัย โดยผ่านสื่อต่างๆ เช่น Facebook ของโรงพยาบาล การไลฟ์สด Instagram และกลุ่มปิดของกิจกรรมต่างๆ รวมถึงรายการโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ป้ายโฆษณา วิทยุกระจายเสียง หนังสือและสื่ออื่น ตามที่ผู้ให้สัญญาเห็นสมควร รวมถึงสื่อต่างๆ ตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควร รวมถึงสื่อต่างๆ ที่ให้สัญญาบันทึกไว้เลย ในสื่อมีเดียต่างๆ เช่น Facebook Instagram และ TikTok ค่อนข้างครอบคลุมเรื่องสัญญาทั้งหมด ข้อความที่สำคัญคือเขายินยอมตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควร ผู้รับสัญญาคือโรงพยาบาลเลอลักษณ์ ดังนั้นหัวข้อนี้มันจบแล้วค่ะ ตรงที่ว่าตามแต่เวลาของเราต้องการ คือตามชั้นขั้นตอนค่ะ ซึ่งประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง หลังทางเขามี feedback มาว่าอยากให้ลบคลิปนี้ เราก็เห็นสมควรว่ามันไม่ควรอยู่ในสื่อ เราก็ลบไปเลย เราก็บอกผู้จัดการเขาเรียบร้อย เราเห็นด้วย เราลบอันนี้ ส่วนอันอื่นที่เห็นอยู่บนวอร์ด มันจะได้เห็นหลังจากการทำขึ้นวอร์ดแล้ว ไม่ได้ดูอะไรเลย ปกติเลย เป็นการลงรีวิวกับคนไข้ทุกเคสแบบนี้อยู่แล้ว เราเลยไม่เข้าใจ คลิปที่ออกมาเผยแพร่ในสื่อโรงพยาบาลรูปแรกที่ลงขึ้นวอร์ดแล้ว ก็เห็นว่าหลังการทำเอาทุกอย่างออกหมดแล้ว คนไข้ท่านอื่นๆ ก็เป็นการรีวิวเห็นด้วยว่าหลังทำแล้วเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะคะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงคืออะไร หลักการรีวิวเป็นแบบนี้นะคะ ปิ่นเลอลักษณ์เล่าอีกว่า ตอนเซ็นสัญญาเราเป็นคนเซ็น เพราะเอกสารมาจากโรงพยาบาล เราให้เขาอ่าน แต่จำไม่ได้ว่าเซ็นต่อหน้ากันหรือเปล่า แต่เขาอ่าน อันนี้ก็พูดไปตามตรง เพราะงานเราไม่มีเวลาจริงๆ แต่สำคัญที่สุดก่อนเซ็นเขาต้องอ่าน และเขาก็เซ็นทุกหน้า มีผู้จัดการของเขาด้วยถ้าเขาบอกว่าสัญญาของเขาไม่เหมือน ก็ขอสัญญาที่ไม่เหมือนมาแสดงให้กับเราหน่อยค่ะ หัวข้อก็เขียนชัดเจนวันที่ 29 มิถุนายน 2566 สัญญาการสนับสนุนการรีวิวประชาสัมพันธ์ด้านศัลยกรรม โรงพยาบาลเลอลักษณ์ หัวข้อใหญ่ที่สุดตรงนี้ ไม่มีคำว่าพรีเซนเตอร์ มีแต่คำว่าอินฟู หรือดาราเข้ามาทำศัลยกรรมกับเรา จากสวยแล้ว เขาก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราตามระยะเวลาอยู่แล้ว ปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าที่ออกมาโต้ เพราะหลายครั้งแล้วไม่จบสักที เราเริ่มหาเหตุผลให้กับตัวเอง และทำให้โรงพยาบาลเราเสียชื่อ เซ็นสัญญาไม่ตรงกัน แล้วเรื่องที่บอกว่าไม่มีสัญญารีวิวนะ เป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราต้องขอร้องว่าอย่าคิดเขาเลย ซึ่งมันไม่เคยคุยเรื่องนี้แล้วเขามาพูดเป็นประเด็น ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจง ถามว่าได้ติดต่อเขาไหม ไม่รู้จะติดต่อเขาไปเพื่ออะไร เราก็ไม่ใช่คนแข็ง จะบอกว่ายืนแข็งอยู่อย่างนี้ แต่ถึงตรงนี้เขาก็ออกมาชี้แจงตามสื่อต่างๆ มาหลายรอบแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากชี้แจงบ้าง ที่สำคัญเราขอพูดตรงนี้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และดูแลกันอย่างดี ในวอร์ดก็ดูแล จะนอนกี่คืน อยากทานอะไร เราพิเศษให้หมดนะคะ ดูแลอย่างดีแฮปปี้ที่สุดยังจะไปเที่ยวด้วยกัน ทานข้าวก็ไปทานด้วยกัน ไม่เข้าใจเลยว่าประเด็นที่เขาออกไปคุย แซบโชว์และร้องไห้ อยู่ดีๆก็ออกไป ทั้งๆที่อยู่กับเราก็บอกว่าชอบผลงาน คนชมตลอด รวมทั้งแฟนเขาก็บอกว่าหาแผลไม่เจอเลย งานสวยมาก ความช้ำอยู่ตรงไหน ตัดกรามไปรอบหนึ่งแล้ว ตัดกรามไปแล้ว4เดือน ก็มาดึงหน้า ก็รอเขาจนเขาพร้อมตอนถ่ายหนังมนต์รักลูกทุ่งจบ ตอนนั้นหน้าเขายังไม่ได้ทำนะคะเขาบอกว่าเขาสวยอยู่แล้ว เขาเสียใจกับแฟนคลับ 30 ปี เขาไม่เห็นความสวยเขาอีกแล้ว ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเขา ทำนองนั้น ก็เลยว่าเขาสวยอยู่แล้วนะ ปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าเขาเสียชื่อ เธอมองว่าไม่ใช่ความสวย เขาเสียชื่อ เพราะตัวเองหรือเปล่า ถ้าพูดตรงๆ ความสวยมันประจักษ์ เห็นชัดอยู่แล้วบนใบหน้าที่สวยขึ้นจริงๆ แต่เรามองว่าเสียชื่อเสียงของเขาเกิดจากความศรัทธาของคนต่างหาก คนเราจะสวยไม่สวย จะดีมีจนยังไง หัวใจสำคัญนิสัยคนเราไม่ต้องดาราหรอกทำไมแบบหนึ่งคนคบทำไมอีกแบบคนไม่คบนั้นเขาเป็นคนที่มีความชื่นชมอยู่แล้วปิ่นเลอลักษณ์ตอบปมเรื่องผมว่าทำผมแล้วผมไม่ขึ้นเป็นแผลเป็นการดึงหน้าเขาเคยดึงหน้ามาแล้วแต่ไม่ได้แจ้งเราเห็นตอนหลังที่แผลมีรอยเย็บมาแล้วแต่ปกติเราไม่มีแผลหน้าหูเลยเราเป็นที่เดียวก็เลยซ้อนแผลให้รูหูคุณหมอสุดยอดจริงๆแต่พอเห็นมีแผลรอบหูเป็นแผลเนียนมากก็กลายเป็นว่าเขาเคยดึงหน้ามาแล้วแต่ส่วนที่เป็นบริเวณคิ้วของเขาที่ต้องไปดึงหน้าตรงขมับคุณหมอเลี่ยงวิธีการตัดรากผมอยู่แล้วเลี่ยงวิธีการทำให้ผมไม่ขึ้นอยู่แล้วเป็นการผ่าตัดระวังเรื่องนี้ไม่อยากรบกวนการเสียหายของเส้นผมรากผมเลยรวมทั้งเรื่องวิธีใช้แม็กในการเย็บเพื่อป้องกันไม่ให้โดนรากผมแต่อย่าลืมว่ารากผมและเส้นผมแพทย์จะรู้ว่าต้อง3 เดือนไปแล้วสำหรับแผลความกว้างมานิดนึงเป็นเรื่องปกติบางแห่งแผลดึงคิ้วมาอยู่ตรงหน้าผากด้วยซ้ำเราต้องซ่อนไปหมดถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นแผลเขาเลยนะคะเป็นการใช้เทคนิคที่ดีที่สุดแล้วก็แก้ไขได้ทำให้แผลมันชิดรากผมชิดขึ้นแล้วมันเรียบร้อยการปลูกผมช่วยได้ไม่ได้ซีเรียสมันนิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรอธิบายปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าอยากให้เขาเป็นที่รักของคนอื่นๆประชาชนที่ศรัทธาและปลื้มเขาเราก็อยากบอกเขาว่าเป็นที่รักโดยไม่ต้องทำแบบนี้ยิ่งทำอะไรก็มองว่าแรงศรัทธาจะยิ่งน้อยลงด้วยความรักนะคะอยากบอกน้องว่าเราเป็นนักให้อภัยนะคะถามใครก็ได้เราให้อภัยคนเสมอและอย่างไงเราก็ให้อภัยหมดไม่เคยคิดร้ายหรือทำให้ใครเสียชื่อเสียงใดๆอีกประเด็นเขาพูดขึ้นมาว่าเหมือนเราจุดประกายคำพูดบางอย่างทำให้คนแห่มาว่าเขาบอกเลยค่ะว่าไม่เคยจุดประกายเลยเขาเป็นผู้เริ่มต้นมาโดยตลอดในการออกคลิปสัมภาษณ์ในแต่ละครั้งเราไม่เคยเริ่มต้นก่อนเลยฉะนั้นก็อยากจะให้เขาคิดได้ค่ะเราให้อภัยเขาดีกว่าให้อภัยคนที่คิดไม่ดีถือว่าเป็นบุญนะคะเขาควรคิดได้นะคะถ้าเขาคิดได้มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าขอให้เป็นเรื่องการให้อภัยก่อนอยากให้เขาจบเราเองก็เหนื่อยแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับใครเลยพยายามคิดบวกเสมอช่างมันเถอะแต่เขาเป็นแบบนี้มันทำให้เราเริ่มเสียหายขึ้นเรื่อยๆสัญญาไม่ตรงบ้างอะไรบ้างปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่ายินดีหันหน้ามาเคลียร์กันถ้าเขาจะมาเคลียร์ใจว่าทำให้เขาสะเทือนใจอะไรไปอีกเรายินดีแต่อยากบอกว่าปัจจุบันน้องสวยแล้วน่ายินดีมีความสุขถ้าเราทำสวยแบบนี้จะดีใจมากเลยมารู้ก่อนเกิดเหตุทำนองนี้เพราะต้อมเคยบอกว่าสึนามิเงียบๆภายใน1 นาทีก็หายนะนะตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะบางครั้งไม่ใช่ความเครียดนะคะเราชี้แจงได้เครียดรู้มาก่อนหน้านี้ด้วยว่าจะเกิดสึนามิกับเราเขาพูดมาแล้วก็เกิดสึนามิกับโรงพยาบาลเขาเงียบหายไปไม่ได้เงียบไปเฉยๆนะเขาบอกรู้จักสึนามิไหม สึนามิเงียบๆไปใน1นาทีก็หายนะเลยนะคำพูดนี้เลยรู้ว่าเราไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่ทำให้เราผิดเลยแต่เราไม่สบายใจว่าอะไรอีกแล้วก็มารอบนี้แหละก่อนปิ่นเลอลักษณ์จะทิ้งท้ายว่าเขาไปออกรายการให้สัมภาษณ์ในแง่ดีก็มีคนก็เห็นว่าผลงานออกมาดีจริงๆโรงพยาบาลไม่เคยเสียชื่ออะไรคนเข้าใจก็มีเยอะแต่ที่ออกมาชี้แจงเพราะบอกสัญญาไม่ตรงมันกลายเป็นโปรเจกต์ของเขามันเสียหายมีส่วนที่เสียหายใน 2-3 ประเด็นอย่างที่บอกก็เลยอยากจะมาชี้แจงเราก็เข็ดเหมือนกันจากใจถ้าเขากลัวเราที่เขาบอกไม่กล้ามาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลัวอะไรถามเราบ้างไหมเจอแบบนี้กลัวไหมหนาวๆนะคะขาดความมั่นใจในตัวเองไปเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่เขาอยากทานทุเรียนเราก็ส่งทุเรียนไปให้บ้านเขาที่ไกลๆมากเลยนะคะ